นมตฺถุ รตนตยสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย สวัสดีท่านผู้ใคร่ในธรรมทุกคน วันนี้กระผม ปัญญาวุฑโฒ จักมาอ่านเรื่องนิทานชาดกพระเจ้า500ชาติ ซึ่งรวบรวมจากพระไตรปิฎก 45 เล่ม เพื่อเป็นคติสอนใจสำหรับผู้แสวงหาความก้าวหน้าของชีวิต และผู้แสวงหาความสุขจากการประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อท่านได้รับฟังและน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว ย่อมอำนวยให้ท่านประสบความสุขและความเจริญอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้กระผมจักนำเสนอเรื่องที่ 6 ติปัลลัตมิคชาดก แม่เนื้อเจ้าปัญญา ขอเชิญท่านผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลาย โปรดสดับรับฟังโดยความเคารพเถิด ชื่อเรื่องพระเจ้า500ชาติ เรื่องที่ 6 ติปัลลัตมิคชาดก แม่เนื้อเจ้าปัญญา อ่านจากหนังสือพระเจ้า500ชาติ ฉบับสมบูรณ์ โดยสถาบันบรรลือธรรม สมัยพระเจ้ามคธพระองค์หนึ่ง ครองราชสมบัติอยู่ในแคว้นมคธ ในชมพูทวีป ตอนนั้น พระโพธิสัตว์กำเนิดเกิดเป็นสัตว์พวกเนื้อ อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง วันหนึ่ง แม่เนื้อที่เป็นน้องสาว ได้นำลูกไปฝากเรียนวิชามารยา กับพระโพธิสัตว์ผู้เป็นพี่ชาย ได้เอาไว้ใช้อำพรางตัว ในยามเผชิญหน้ากับพรานหรือผู้ร้าย พระโพธิสัตว์จึงตอบว่า อีก3 วัน ให้เจ้ามาเรียนวิชากับลุงได้ ครั้นถึงกำหนด หลานได้มาศึกษาวิชามารยากับลุง วิชามารยามีหลักอยู่6อย่างด้วยกัน คือ 1. การเหยียดสี่เท้านอนตะแคง 2. ใช้กีบเท้าตะกุยหญ้าและดินร่วน 3. ทำลิ้นห้อย 4. ทำให้ท้องพอง 5. ปล่อยอุจจาระปัสสาวะเรี่ยราด 6. การกลั้นลมหายใจ เมื่อได้เรียนจบแล้ว หลานก็ลาจากลุงไป วันหนึ่ง ลูกเนื้อได้ท่องเที่ยวป่าเขาตามประสาเด็กซุกซน แล้วเดินไปติดบ่วงของพราน จึงร้องเสียงดังลั่นด้วยความตกใจ บรรดาเนื้อก็พากันไปบอกแม่เนื้อว่า ลูกชายเจ้าติดบ่วงนายพราน รู้หรือยัง ไม่รีบไปช่วยลูกอีกล่ะ มัวทำอะไรอยู่ แม่เนื้อก็ยังไม่ไปช่วยลูก เพราะคิดว่าวิชาจากลุงคงทำให้ลูกเอาตัวรอดได้ สำหรับลูกเนื้อ เมื่อติดบ่วงก็ไม่ได้คิดดิ้นรนอะไร แต่ตั้งสติเอาวิชาที่เรียนมาประยุกต์ใช้ในทันที ครั้นเย็นเมื่อพรานมาดูบ่วงสัตว์ ก็เห็นว่าเนื้อนอนท้องป่อง มีแมลงวันตอม แสดงอาการให้เห็นว่าน่าจะเน่าตายตั้งแต่เช้า จึงดึงเชือกออกเพื่อจะนำมีดมาแล่เอาเนื้อดีๆไป จึงเดินไปเก็บใบไม้มารองเนื้อ ทันใดนั้น เมื่อลูกเนื้อสบโอกาสเหมาะที่จะหนี จึงยันขาขึ้นได้ ก็วิ่งหนีไปโดยเร็ว ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า เมื่อเกิดปัญหาต่างๆ เราทุกคนควรมีสติ ใช้สติแก้ปัญหาต่างๆ พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ปัญญาเจนางปลาสติ ปัญญาเป็นเครื่องปกครองตัว